โยก็สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ คลิปวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่น Roblox map ที่มีชื่อว่า Magic Defense กันนั่นเองนะครับแล้วก็เป็น map Tower Defense นะครับบอกเลยว่า map นี้เนี่ยภาพอย่างสวยเลยนะครับเอาล่ะก่อนที่จะไปดูคลิปกันนะครับนะผมก็จะมาพาทุกคนเนี่ยศึกษาพวกหน้า UI ก่อนละกันนะต้องเกริ่นนะว่าเกมนี้เนี่ยยังไม่ถึงอัปเดตหนึ่งแบบเป็นแบบเหมือนเป็น beta test หรืออะไรก็แล้วแต่เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมเล่นเนี่ยคือเลเวลล่างเนี่ยครับคือแบบมันไม่ขึ้นนะมันยังไม่ขึ้นนะแล้วก็ว่าพวกห้องต่างๆก็แบบยังแบบต้องรอนะแบบมีแค่ด่านเดียวเอาคือตอนนี้มีแค่ด่านเดียวโง่ๆเลยนะครับมีแค่ด่านเดียวนะครับแต่ตัวละครก็มีไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่า สำหรับใครที่อยากจะมาลองเล่นก็มาเล่นกันได้นะครับนะโอเค เอาล่ะอันนี้ก็เป็นกระเป๋านะครับก็สามารถใส่ตัวละครได้สูงสุดประมาณ6ตัวนะครับก็มาวิธีการใส่ก็การถอดเช่นถอดนะ วิธีถอดก็เช่นถอดตรงนี้ปุ๊บใส่ไปอย่างนี้นะครับเดี๋ยวมาเอาละตัวนี้มากะนะครับโอเค อันนี้คือกระเป๋านะมันจะมีตัวละครที่สามารถวางได้แล้วเป็นตัวละครที่เราสามารถเล่นเองได้คือไอ้แบบรูปโปรไฟล์ใหญ่มันเป็นตัวละครที่เราสามารถแบบว่า เป็นตัวละครที่เราแบบบังคับเอง เข้าใจไหม ต้องเข้าใจแหละนะครับโอเคและนี่คือเพชรนะครับอันนี้คือตังนะซึ่งตังเนี่ยทำอะไรได้ตังนี่สามารถซื้อตัวละครได้ซึ่งตัวละครเกมนี้ก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับแบบก็ต้องทำใจนะว่าตัวละครน้อยอยู่นะครับนะ ดูด้านขวาเลยเวอร์ชัน 0.06 ไปคือแบบยังไม่หนึ่งยังไม่ 0.01 เลยคือแบบมันยังศูนย์อยู่เลยทุกคนก็ เพิ่งเกมมันเพิ่งจะเปิดนะครับนะก็แต่ตอนนี้แหละปกติดีนะครับโอเคต่อไปก็เป็น อะไรอีกล่ะเป็นการลงด่านนะครับนะ วิธีการลงด่านก็ นี่แหละนะ มันก็มีแค่ด่านเดียวนะครับทุกคนนะอ่ะให้แค่รอไปนะครับซึ่งแบบนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าภาพสวยใช้ได้เลยนะครับเอาตัวอะไรเนี่ยนี่ครับอันนี้ก็เป็นตัวละครที่ผมคือทุกคนเนี่ยตอนเริ่มเกมมาทุกคนไม่ได้เป็นตัวนี้ทุกคนจะเป็นอัศวินโง่ๆนะครับอันนี้จะเป็นตัวที่ต้องซื้อเอานะครับโอเคเลือกไปนะครับ เอาล่ะวิธีการเล่นก็แค่ง่ายๆนะครับวางตัวละครแบบว่า Tower Defense นะประมาณนี้ครับแล้วก็อัดไปเลยนะ ทุกคนจะเล่นเซตตามผมก็ได้นะครับ อ่ะอันนี้คือเป็นวิธีแบบว่าเพิ่มเวลาแบบเวลาจะไวขึ้นนะแบบเนี่ยมันจะเดินเร็วขึ้นนะครับ เนี่ยจะไวขึ้นนะเป็นการเล่น speed นะครับแบบ All Star นั่นแหละนะผมขอปิดก่อนแล้วกันนะครับทุกคนก็แบบว่าดูไอ้ให้แบบสวยๆนะครับซึ่งแบบว่า map เขาทำมาโคตรสวยเลยนะทุกคนสวยแบบสวยจัดเลยนะแต่ว่าต้องย้ำเลยนะว่าแนะนำนะครับให้ทุกคนเนี่ย ไปถึงแค่ wave 15ก็พอแล้วนะครับอย่าไปเกิน wave 16นะครับ16ได้นะแต่ว่าอย่า15อย่า17นะตั้งแต่ประมาณ18 17ขึ้นไปประมาณ18ขึ้นไปเนี่ยบอกว่าไอ้เหี้ยแม่งโคตร lag เลยนะคือคอมกูไม่ได้กะนะไอ้เหี้ยแบบเซิร์ฟมัน lag มากเลยนะ ตั้งแต่ wave 18ที่ไปแบบไอ้เหี้ยไม่ยัง lag เลยนะเดี๋ยว ไม่แน่ใจว่าผมจะลองทำไปอ่ะบ้าเดี๋ยวผมลองเล่นให้จบแล้วกันนะแต่ว่าอาจจะทรมานหน่อยนะสำหรับผมนะ <laughs> โอเคมาทำการเล่น speed เลยนะครับได้ไวนะวิธีการฟาร์มไอ้ค่าด้านซ้ายก็เป็นการตีมอนนะดีมันก็แบบเวลจะขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่นะ ซึ่งตัวละครเราก็จะมี skill ด้วยครับ skill ก็ปลดล็อกตามเลเวลนะครับ จึ๊บสามารถแคมป์ได้นะ ปั๊บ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  ตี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  นี่แน่นี่แน่นี่แน่ โอเค ปั๊บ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  โคตรเร็วไอ้น้อง wave 5เอ้ย wave 3แล้ว wave 5เลยเหรอวะไวไปอย่างนั้นนะ ปึ๊บปั๊บ แปะแปะแปะโปะปะนี่แน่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  นี่แน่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  อันนี้แน่นี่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 แน่ โอเคอัปเกรดไปไอ้น้อง และตัวละครเกมนี้คือก็ทำมาสวยมากคนไหมแบบตัวอย่างสวยอย่างเท่มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ โคตรดีนะครับ นี่เนี่ย นี่เนี่ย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  อันนี้เนี่ย ยังไม่ได้ skill นะเอ้ยได้ skill นี่หว่าผมโชว์ skill ด้วยกันนะอันนี้เป็น skill ของตัวนี้นะครับทำการกดตัว Q นะครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นแสงออร่าคนปะอาจจะเป็นการ buff ให้พวกนี้ตีแรงขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะผมว่าจะเป็นการ buff อะไรทักอย่างหนึ่งมั้ง ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับโอเคอัปเกรดไป นี่เนี่ย ปั๊บปั๊บปั๊บ ตีไป easy นะ อันนี้น่าจะแบบ wave ประมาณสัก4ไม่ก็5แล้วมั้ง wave มันจะ bug นะครับนะต้องทำใจนะเกมเพิ่งเปิดนะครับ แบบก็คิดว่าเป็น beta แล้วกันนะครับนะอย่าคิดอะไรมากนะ <laughs> เล่นขำๆนะคิดว่าเป็น beta แล้วกันนะครับ แพงจังวะ 2,000 เลยอ่ะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บตีตีตี โอ้ยเย่อัพได้ตันแล้วว้าวสุดยอดไปเลยนะฮะ โอเคนะครับนะซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่มีความสามารถในการผลักศัตรูด้วยแบบว่าเป็นการผลักนะครับนะ ไม่รู้ว่าจะลองตีดูผลักไป อ๋อยังไม่ผลักใช่อ๋อยังไงผลักแล้วคนเมื่อกี้มันผลักอยู่นะ มันจะมี skill passive แบบว่ามันสามารถผลักศัตรูออกได้นะถือว่าดีนะอันนี้กลายว่าเล่นต่อนะครับซึ่งมันจะมีทั้งหมด20 wave นะครับนะเล่นต่อนะเล่นต่อ แนะนำว่าฟาร์มถึง15 wave ก็พอแล้วอย่าไปเกิน10 17 18เดี๋ยวคุณ เดี๋ยวทำไมผมถึงบอกว่าห้ามเกินใช่ไหมครับผมเดี๋ยวจะรู้เองนะครับว่าไม่เกินไม่ได้นะอย่าเกินนะถ้าเกินบอกเลยว่าเครื่องอาจจะบึ้มได้เลยนะ โอเคทำการโอเคตัวนี้เป็นอันนี้เป็นตัวน้ำแข็งนะสามารถแช่แข็งศัตรูได้เลยนะครับ ตัวน้ำแข็งนะ นี่เป็นตัวน้ำแข็งนะครับ จะมีความสามารถในการแช่แข็งศัตรูนะตัวนี้นะ โอเค ว้าว easy ไอ้นาง อันนี้คือพ่อมดนะครับ มันจะเสกตัวมันจะเสกตัวขึ้นมาเยอะแยะเลยทีนี้ นี่เนี่ย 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 skill แทบไม่ได้กดกดละกันนะครับ skill แทบไม่ได้กดเลย โอเค ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าผมถึง wave ไหนแล้วนะ คือ wave ข้างบนมัน bug นะครับ <laughs> มันไม่ขึ้น มัน bug นะครับ แม่งเอ้ยมัน bug ไม่เป็นไร โอ้ย โอเค ผมว่าเราควรจะไปวางข้างหลังมั่งนะครับ ตรงนี้แล้วกันนะ ปึ๊บ โอเค ตบไปน้อง พี่ตบไปพี่ตบไง แล้วบัฟด้วยไง โอเค อันนี้น่าจะประมาณเว็บ เท่าไหร่แล้ววะ ไม่รู้ว่ะ เว็บเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะครับ มันไม่ขึ้นนะ มันบั๊กนะครับ บัฟไปก่อนเลย โอเค ฟ้าบ แล้วก็ไอตัว crossbow เนี่ยก็จำเป็นนะครับสำหรับผมนะ มันก็จำเป็นใช้ได้แล้วตัว crossbow ตัวนี้นะ เอาเฮ้ยจบแล้ว เอาละ เอาจริงเนี่ยทุกคนเนี่ยควรจะพอนะครับเดี๋ยวนี้คือพอแล้วนะครับ แต่ว่าผมจะลองให้ไปต่อนะ ทำไมผมถึงลองไปต่อ เดี๋ยวผมจะลองดูว่า ถ้าคุณไปต่อเนี่ยเป็นยังไงนะครับนะ อ่ะ ไปเก็บเลยนะครับทุกคน ถ้าไปต่อเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ลองดูนะ จะได้รู้เลยนะว่าทำไมถึงห้ามไปต่อนะครับ โอเค เดี๋ยวนะ เฮ้ยบั๊กที่อะไรอ่ะ ชิบหายแล้ว โอ้ยเกือบแล้ว เดี๋ยวต้อง slow นะครับ ไม่ slow ไม่ได้นะครับ เอ้ยอะไร เฮ้ยบ้ากูบึ้มไปแล้วเฮียเอาล่ะทุกคนกลับมากันใหม่นะครับนะมา <laughs> เมื่อกี้คือกำลังอธิบายเลยแบบลืมปรับคือต้องปรับด้วยไม่งั้นมันจะไวเกินไปนะครับ wave นี้นะคือ wave นี้เริ่มจะ bug แล้วแบบแม่งแบบฟุบถึงบ้านปุ้มแล้วอะไรเนี้ยเหมือนตามเมื่อกี้นะอันนี้เริ่มตามใหม่แล้วนะครับ แม่งบอกเลยว่าเมื่อกี้ก็มีสะดุ้งนะไอ้เหี้ยอยู่ดีบ้านแตกแบบงงๆนะครับเหี้ยอะไรวะเนี่ยปะทุกคนปะสังเกตปะแบบพวก monster เนี่ยเริ่มจะกระตุกแล้วนะครับเพราะว่า wave เนี้ยผมไม่แน่ใจว่าทุกคนสร้างเขาจงใจให้เราเล่นหรือเปล่าแต่ว่าผมคิดว่าคนสร้างน่าจะยังไม่ให้คนเราเล่นนะมั้ง <laughs> wave ผมถึงแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยเล่นจบแค่ wave 15ก็พอนะครับนะอย่าขึ้น16เลยนะครับเริ่มแบบว่า เริ่มแบบออกการกระตุกกระตุกแล้วนะครับ bug อะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เนี่ยปะมอนเริ่มแบบตัวค้างๆแล้วนะทุกคนปะเนี่ยมอนเริ่มแบบค้างๆแล้วนะครับ ไม่รู้เป็นไรเหมือนกันนะ โอเค ทำการอัพไปนะครับ แล้วมอนมันเริ่มกระตุกกระตุกแล้วทุกคนแต่ว่าผมก็ปกติว่าสามารถเปิด YouTube ได้เปิดปกติเลื่อนปื๊ดเลยนะครับเนี่ย สบายๆเลยนะครับอ๋อใช่รีวิวได้คลิปใหม่นะครับ <laughs> โอเค อ่ะแล้วก็เล่นต่อนะเดี๋ยวบ้านกูแตกนะครับ พูดอะไรอะไรอะไรที่ยังไวเลย เฮ้ยลืมบัฟซะหน่อยไอ้นาง easy นะฮะซึ่งตัวนี้ก็ wave bug เหมือนเดิมนะ wave หนึ่งนะว่าแต่ฟัง wave หนึ่ง <laughs> อะไรกันครับเนี่ย wave แม่ง bug นะครับ มาแล้วไอ้น้อง ตบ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 แล้วตบไงแล้วตบไงโอ้ยเหี้ยมอนไม่อย่าง ping อ่ะ เหี้ยมอนแม่ง ping จัดอ่ะเปิด ping ดูแป๊บหนึ่ง ping 100กว่าเองนะครับมันอยู่ที่ monster มัน lag นะครับแบบทำให้ lag นะเนี่ยแบบ lag เองนะครับเนี่ย ping แค่100กว่าเองนะ แม่งโคตร lag นะมอนแม่งเดินกระตุกจัดนะฮะ โอเคทำการ buff ไปเลยไอ้นาง buff ไปเลย buff ไปเลย วางตรงนี้กันเหนียวสักหน่อยเผื่อมันเข้ามา วางกันเหนียวไว้ก่อน โอ้มันเข้ามาจริงด้วย โอ้ โอเคอัพไปทุกคน สบายสบายนะ โอเค ผมว่าเราควรวางตัวน้ำแข็งไว้ตัวหนึ่งนะ เพื่อ slow ศัตรูนะครับแล้วก็แช่แข็งมันก็ได้นะดีเหมือนกัน นี่มันก็ slow ไปนะ easy ลงสักตัวปะผลักออกไปสักหน่อย ว้าว สุดยอดไปเลยฮะมุง น้ำเอ้ยเดี๋ยวผิดตัว หน้าไม้หน้าไม้หน้าไม้ หน้าไม้สักตัวหนึ่งตรงนี้นะฮะ บัฟไปเลยน้อง What the fuck มอนลอยได้ Jesus ตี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  โอเคน่าจะสบายแล้วนะครับ เฮ้ยบัฟซะหน่อยไอ้น้อง อะไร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 อะอะไรอะไอ้แหลมหมอแหลมหมอเฮ้ยแหลมหมอเฮ้ยแหลมหมอแหลมหมอเฮ้ยเฮ้ยเริ่มแหลมเฮ้ยเริ่มแหลมเฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเริ่มแหลมแล้วเฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่ละ เริ่มแหลมแล้วเริ่มแหลมแล้วไม่ใช่แล้วเอาไปเอาไปเอาไปเลยมึงเอาไปเลย เอาไปเลยนะ เอาไปเลยเอาไปเลย no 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 บ้านจะไม่แตกไอ้น้องบ้านพี่จะไม่แตกไอ้น้องอย่าเข้ามา ว้าว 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 โอ้เกือบแตก โอ้ โอ้ไม่แตกโอ้ยที่10โอ้ โอ้ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเกือบแตกนะเมื่อกี้แม่งแหลกทั้งปิงด้วยก็ตีไม่ทันเลยนะวางตัวก็ไม่ได้มันปิงเกินนะครับ มันแหลกเกินไปนะ อ่ะปั๊บไปเลยน้อง ว่าเราควรที่อัดด้านหลังด้านหลังคือโบกมากเลยนะครับ ต้องอัดนะไม่ได้ไม่ได้ต้องเสริมกำลังข้างหลังข้างหน่อยเอาเยอะๆไปเลยข้างหลังอ่ะ เสริมได้เยอะไปเลย เดี๋ยวต้องเข้ามา โอเค ตบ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  เฮ้ยอะไรแหลมเว้ยแหลมเว้ยกดอัพไม่ติด20กดวางไม่ได้ด้วยโอ้กดวางเอาบั๊กไปแล้วไม่นะ เอ้ย ต้องผ่านสิวะ no เราจะไม่แพ้ เราจะไม่ยอมแพ้ เราต้องชนะเราต้องผ่านไปให้ได้ เรียบร้อย ก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่าไอ้น้องโอ้โห จบละ ฮะยังมีต่อยเหรอ เอาจริงลูกพี่ เอ้ยเอาจริงว่ะยังมีต่อยเหรอวะ เบรอกูนึกว่าจะจบแล้วจ้า มาดิ แต่จริงก็เข้ามาเลยไม่ได้กลัวหรอก โอเค ยังไม่ต่อยเหรอวะ ทำการกดบัฟไปเลย จัดการมาทั้งหมด นี่ไง เคลียร์ไป แพงจัดแพงจัด ตบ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 ไล่ตบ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 ถอดเกาะออกให้หมด เล่นสบายสบายหน่อย สวยสวยสวย อัพไป ถือว่าโอเคนะดูจากนี้เราถือว่าอาจจะหาหน้าแบบ easy เลยนะ มันเริ่มมา easy แล้ววางตัวไม่ได้ <laughs> โอ้ยแหลกเกิน แบบเขาทำเอฟเฟกต์มาแหลกเกิน โอ้ Jesus โอ้ทำเอฟเฟกต์มาโคตรแหลกกันลูกพี่ buff ไปก่อนเลยเพื่อความตึง เอ้ย ต้องชนะดิ อย่าให้มันเข้ามา ออกไป อย่าให้มันเข้ามา ให้มันเข้ามา no no อย่าให้มันเข้ามาแล้วออกไป เอามาไป เอามาออกไปให้หมด อย่าให้มันเข้ามา no อย่าไปเลยมึง ไป ชิว เย่ จบ ชนะ คือแบบตึงเกินนะครับ คือมันจะตึงกว่านี้ถ้ามันไม่แหลกไม่ปิงนะครับ คือจะวางตัวง่ายกว่านี้อีกนะ อันนี้วางตัวโคตรยากเลยนะครับนะ จบแล้วทุกคน easy นะครับ 20 wave ผ่านไปด้วยความง่ายดายนะ แต่ว่าแนะนำว่าให้แค่ 15 พอนะครับ หลังๆคือมันจะแหลกมากๆเลย รวมถึงพวกเอฟเฟกต์นะครับ ทั้งเอฟเฟกต์ทั้ง monster คือ map มันยังทำไม่สมบูรณ์นอกจากว่ามีแต่แหลกๆมากนะครับ <laughs> โคตรแหลกเลยนะ โอเค เอาละคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับนะส่วนใครที่อยากเล่นก็ลิงก์แบบใต้ล่างคลิปเลยนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน จุกู